สัพพะทานังธัมมทานังชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง สวัสดีท่านผู้ฟังที่ติดตามรายการปู่กรณ์เล่าเรื่อง ทุกท่านทุกท่านครับ <coughs> หลังจากที่หายไปนานเนื่องจากคอมพิวเตอร์พัง ค่าซ่อมโดนไปพันแปด กว่าจะหาได้ครบก็กินเวลาหลายวัน และการทำ ยูทูบ ก็ไม่ได้หวังรายได้อะไร มันไม่ได้อยู่แล้วครับ เพราะไม่เข้าหลักเกณฑ์ที่เขากำหนด นอกจากให้ความรู้เพื่อเป็นทาน อันนี้ได้แน่นอน แต่กว่าจะได้ก็ต้องค้นคว้ากันนานหน่อย วันนี้ก็จะมาต่อจากคราวที่แล้ว คราวที่แล้วค้างไว้เรื่องมโนมยิทธิ ความเดิมตอนที่แล้วแนะนำวัดจันทรามท่าซุง หลวงพ่อฤา หลวงพ่อพระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำ แล้วก็ความหมายของมโนมยิทธิ และการปฏิบัติแบบฟ้างๆพอสังเขป พอขอทบทวนเนื้อหาตอนที่แล้ว เนื้อหาของคณะเรือดำน้ำจากหนังสือทำวัดสวดมนต์ฉบับวัดท่าซุง มโนมยิทธิแปลว่ามีฤทธิ์ทางใจ มีฤทธิ์ทางใจ คือมีใจเป็นทุตเป็นทิพย์ไม่ใช่ตาเป็นทิพย์ วันนี้จะกล่าวถึงการฝึกมโนมยิทธิแบบครึ่งกำลังมีสามขั้นตอน หนึ่ง ฝึกขั้นต้น ฝึกเพื่อให้ได้ทิพจักขุญาณก่อน คือมีความรู้สึกทางใจคล้ายตาทิพย์ การไปใช้ทิศมานกายหรือจิตไป ไม่ได้เอาร่างกายไป ครูฝึกจะนำไปพระจุฬามณีเจดียสถาน บรรดุกำพลศิลาอาสน์ และนิพพาน สอง ฝึกท่องเที่ยว เพื่อพิสูจน์ว่าภพภูมิต่างๆมีจริง เช่นนรก สวรรค์ พรหม นิพพาน เปรต อสุรกาย ตายแล้วไม่สูญ มีการเวียนว่ายตายเกิด สาม ฝึกฌานแปด ฝึกความรู้พิเศษ แปดประการ เพื่อช่วยตัดกิเลส มีหนึ่งทิพจักขุญาณ คือความรู้ทางใจ สอง ปุเพนิวาสานุสติญาณ คือระลึกชาติได้ สาม ทิพจักขุญาณ คือรู้ว่าคนและสัตว์ ก่อนเกิดมาจากไหน ตายแล้วไปไหน สี่ เจโตปริยญาณ คือรู้จิตใจคนและสัตว์ว่าเขาคิดอย่างไร ห้า ยถากัมมุตญาณ คือรู้ผลกรรมดีและชั่ว ที่ให้ผล ว่า มีเหตุมาจากอะไร หก อตีตังสญาณ คือรู้เหตุการณ์ในอดีต เจ็ด อนาคตังสญาณ คือรู้เหตุการณ์ในอนาคต แปด ปัจจุบันนังสญาณ คือรู้เหตุการณ์ในปัจจุบันว่าใครทำอะไรอยู่ที่ไหน การฝึกใช้คำภาวนาว่านะมะพะทะ หายใจเข้านึกว่านะมะ หายใจออกนึกว่าพะทะ พร้อมจับผ้าพระที่ชอบใจ ทรงศีลให้บริสุทธิ์ สมาทานศีลอะไรก็ให้ทรงศีลนั้นให้บริสุทธิ์ เช่นศีลห้า ศีลแปด ศีลสิบ ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด ทรงวิหารสี่ คือกรรมฐานเย็นระงับโทสะ มีหนึ่งเมตตา เราจะมีความรักในคนและสัตว์ ปรารถนาให้เขามีความสุข สอง กรุณา เราจะมีความสงสาร ปรารถนาให้เขาพ้นทุกข์ สาม มุทิตา เราจะมีจิตอ่อนโยน ไม่อิจฉาริษยาใคร เห็นใครได้ดีพอยินดีด้วย สี่ อุเบกขา เราจะมีจิตวางเฉย ยอมรับกฎแห่งกรรม ถ้าเห็นใครเพลี่ยงพล้ำเราไม่ซ้ำเติม ต่อไปต้องระงับนิวรณ์ห้า นิวรณ์ก็คือ เครื่องกั้นไม่ให้บรรลุความดีห้าอย่าง มีหนึ่งกามฉันทะ ความพอใจในกามคุณ ห้า มีรูปสวย เสียงเพราะกลิ่นหอม รสอร่อย สัมผัสระหว่างเพศ สอง พยาบาท คือความโกรธ ความพยาบาท สาม ถีนมิทธะ คือความง่วงเหงาหานอน สี่ อุทธัจจะกุกุจจะ คือความฟุ้งซ่านและรำคาญใจ ห้า วิจิกิจฉา คือลังเลสงสัยในผลการปฏิบัติ และต้องปลงขันธ์ห้า ขันธ์แปลว่ากอง มีหนึ่งรูปคือร่างกาย สองเวทนาคือการเสวยอารมณ์ สามสัญญาคือความจำ สี่สังขารคือความคิด ห้าวิญญาณคือความรู้สึก ในระหว่างการปฏิบัติต้องไม่สนใจจริยาของคนอื่น ตัดความห่วงใยความกังวลต่างๆออกไปจากใจ ไม่ห่วงร่างกาย คิดว่าสักวันต้องตายแน่ ถ้าตายเมื่อใด เราจะไปนิพพานเมื่อนั้น ทำใจสบายๆ ใช้อารมณ์เบาๆ อย่าอยากรู้อยากเห็น ไม่สงสัยในผลการปฏิบัติ ต้องมีความเชื่อมั่นในความรู้สึกครั้งแรกที่เกิดขึ้นทางใจเป็นสำคัญ และขออาราธนาบารมีพระพุทธเจ้าและครูบาอาจารย์เป็นที่พึ่งไว้เสมอ ต่อไปเป็นการฝึกแบบเต็มกำลัง การฝึกแบบครึ่งกำลังหรือไปแบบครึ่งกำลังจิตใจที่ไปยังมีอาการโยงกับประสาทเดิมอยู่ ยังคุยหรือพูดกับคนอื่นบนโลกได้ แต่การไปแบบเต็มกำลัง หมายถึงถอดไปทั้งตัวคุยกันไม่รู้เรื่องแล้ว การไปแบบเต็มกำลังได้กล่าวเกริ่นไปบ้างแล้วในคลิปที่แล้ว การฝึกแบบครึ่งกำลังต่อยอดไปเป็นแบบเต็มกำลัง ต้องปลงขันธ์ห้าก่อน ว่าร่างกายเราเลว อย่างนี้ไม่ควรจะมี ถ้าชีวิตนี้ร่างกายนี้ต้องพังเมื่อไหร่ ขึ้นชื่อว่าการเกิด เป็นคนไม่มีสำหรับเรา คือในโลกนี้จะเป็นคนจะเป็นสัตว์เราไม่มาอีก เราไม่ต้องการมัน เพราะอะไร เพราะว่าเป็นเทวดาหรือพรหมมีความสุขก็จริง แต่สุขไม่นาน หมดบุญวาสนาก็หมดบุญวาสนาบารมีก็ต้องกลับมาเกิดใหม่ จุดที่เราต้องการนั่นคือนิพพาน ทุกคนจะตัดสินใจตามนี้ หวังนิพพานโดยเฉพาะให้ตัดสินใจไว้ตั้งแต่เวลานี้ การฝึกแบบเต็มกำลังจะไม่มีครูเข้าไปจ้ำจี้จ้ำไชสอนเหมือนฝึกครึ่งกำลัง เวลานี้ทุกคนต้องช่วยตัวเอง อันดับแรก ขอให้ทุกคนก่อนที่จะภาวนาให้นึกถึงบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อน หลังจากนั้นก็ให้นึกถึงพระปัจเจกพุทธเจ้า พระอรหันต์ทั้งหมด เทวดาหรือพรหม ขอให้ช่วยและตัดสินใจว่า ขึ้นชื่อว่าเกิดเป็นมนุษย์ มันเต็มไปด้วยความทุกข์ เราเกิดมานี่เราไม่มีความสุข ตั้งแต่วันเกิดถึงวันตาย เราไม่มีความสุข ก็คิดว่าการเกิดเป็นมนุษย์ ขอเกิดชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย ถ้าร่างกายนี้พังเมื่อไร ก็ขอ ไม่ขอเกิดอีก และก็ไม่ต้องการเป็นเทวดาหรือพรหม ถ้าเป็นเทวดาหรือพรหมเราก็ต้องมาเกิดใหม่ เราต้องไปนิพพานจุดเดียว หลังจากนั้นทุกคนก็ภาวนานะมะพะทะ เวลาภาวนาให้ว่าตามสบาย ไม่ต้องยึดลมหายใจเข้าออก ปล่อย ธรรมดาไปเลย ถ้าไปยึดลมหายใจเข้าออกแล้ว จะไม่ไป หลุดไปไม่ได้ ลมหายใจมันดึง ภาวนาว่านะมะพะทะไปเฉยๆ ตามแบบสบายๆ บางคนว่าไปไป มันจะเคลื่อนไปเอง บางคนพอบอกว่าไป มันจะสั่นหนักเข้า ทีนี้ถ้าเอาอาการสั่นเกิดขึ้น ต้องปล่อยให้มันสั่น อย่าไปฝืน เพราะว่า แบบนี้ต้องทำถึงฌานสี่ ถ้าไม่ถึงฌานสี่ไปไม่ได้ ถ้าไปแบบเต็มกำลัง แบบที่เราฝึกครึ่งกำลัง แค่อุปจารสมาธิ ไม่ถึงปฐมฌานขั้นต้น เวลาจะไปจริงๆ ก็ต้องเป็นฌานสี่เหมือนกัน ฌานสี่ละเอียด แบบนี้จะออก ได้แบบฌานสี่หยาบก่อน ฌานสี่หยาบเป็นการแสดงทางกาย มันจะเต้นปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ ท่าทางเป็นอย่างไรก็ช่างหัวมัน เรื่องร่างกายอย่าไปสนใจ สนใจอย่างเดียวคือผลได้ หรือไม่ได้ ต่อไป ถ้าเราทำได้แล้วไปบ้านต้องฝึกฝนไว้เสมอ แล้ว ถ้าจิตถึงฌานสี่ละเอียด อาการต่างๆจะไม่มีเลยจะเงียบ แต่การออกได้นี้จะมีอาการชัดเจนแจ่มใสมาก เวลาหมดแล้วครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ขอค้างเอาไว้แค่นี้ก่อน ติดตามคราวหน้าก็กด ติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน คราวหน้าจะได้ฟังกันต่อ ผลบุญใดที่สำเร็จแล้วเกิดประโยชน์แล้ว ขอบุญนั้น จงสำเร็จแก่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในเนื้อหาตำรับตำราทั้งหมด ขอให้ผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน จงเป็นผู้ที่เจริญในโภคทรัพย์สมบัติ เจริญด้วยสติปัญญา ปราศจากโรคาพยาธิ ให้ถึงซึ่งมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ นิพพานสมบัติ ในปัจจุบันณชาตินี้ด้วยเทอญ สวัสดี